สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ งานหมวกทีมสกรีนหมวกนะคะ มารีวิวกับงานหมวกของทีมงานมันมือนะคะ ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาค่ะสำหรับรอบนี้นะคะ สั่งเพิ่มเข้ามาต้อนรับปีใหม่เลยค่ะสำหรับใครที่อยากมีหมวกสวยๆนะคะ ใส่ต้อนรับปีใหม่ก็สามารถสั่งมาได้นะคะสำหรับวันนี้เป็นหมวกโทนสีขาวดำนะคะ หน้าหมวกนะคะจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะ สามารถสกรีนได้นะคะ ไม่ได้จำกัดสีนะคะ ส่วนตัวหมวกนะคะ แล้วก็ตาข่ายด้านหลังก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นชัดๆใกล้ๆนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถปรับระดับศีรษะได้นะคะ ทุกใบก็จะสามารถปรับได้หมดเลยนะคะ จะสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ ด้านนี้เลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ จะเป็นหมวกตาข่ายค่ะ ช่วยเรื่องของระบายอากาศนั่นเองค่ะ ใครตกปลาร้อนๆนะคะ ก็ลองดูหาหมวกสวยๆสักใบหนึ่งนะคะ เพื่อให้ ได้ใส่เสื้อกับหมวกได้เข้าทีมเข้าชุดกันนะคะ ลองดูก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะทักไลน์มาพูดคุยสอบถามกันก็ได้นะคะ ยินดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งงานหมวกเข้ามานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งมาวันนี้แล้วเราก็ผลิตให้วันนี้เลยก็ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ